คึกคักสป.สัญจร ครั้งที่ สอง LOVEBURI รักหนักแน่น Love is all around จังหวัดลพบุรี เมื่อวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่โรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราช อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี แพทย์หญิงนุชรินทร์อักษรดี ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราช ได้กล่าวต้อนรับคณะผู้บริหารระดับสูง และหน่วยงานระดับกองในส่วนกลาง ตลอดจนผู้บริหารหน่วยงานของส่วนภูมิภาคของกระทรวงสาธารณสุข ภายใต้ชื่องาน สป.สัญจร ครั้งที่ สอง LOVEBURI รักหนักแน่น Love is all around ที่จังหวัดลพบุรีครับ โดยจัดให้มีกิจกรรมแยกเป็นกลุ่ม กลุ่มที่ หนึ่ง ประเด็นโรงพยาบาลอัจฉริยะที่โรงพยาบาลสระบุรี จังหวัดสระบุรีครับ กลุ่มที่ สอง ประเด็นการแพทย์แผนไทยสมัยพระนารายณ์มหาราช และดูแลพระภิกษุ โดยโรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราช จังหวัดลพบุรี และกลุ่มที่ สาม เป็นประเด็นมินิธัญญารักษ์ โรงพยาบาลท่าหลวง จังหวัดลพบุรีสำหรับที่โรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราชนะครับ มีการบรรยายพิเศษโดยอาจารย์ภูธรภูมิทน นักวิชาการประวัติศาสตร์โบราณคดี พิพิธภัณฑ์วิทยา เรื่องสมเด็จพระนารายณ์มหาราช กับการครองราชย์พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ถึง สองพันสองร้อยสามสิบเอ็ดนายแพทย์วรวัฒน์แก้ววิเชียร บรรยายเรื่องการแพทย์แผนไทย สมัยพระนารายณ์มหาราช พระราชกรณียกิจที่เกี่ยวกับการบำบัดทุกข์บำรุงสุขของประชาชน วิทยาการทางการแพทย์ ตำราพระโอสถ การแพทย์แผนตะวันตก ระบบน้ำประปา ที่สะท้อนแง่มุมหนึ่งของการสาธารณสุข ในรัชสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช นอกจากนี้นะครับ ยังมีการจัดนิทรรศการ การแพทย์ผสมผสาน ลดการใช้ยาแก้ปวดในผู้ป่วยข้อเข่าเสื่อม และนิทรรศการตำรับโอสถพระนารายณ์อีกด้วย หลังจากนั้นนะครับในช่วงบ่ายคณะผู้บริหารระดับสูง และหน่วยงานระดับกองในส่วนกลาง ตลอดจนผู้บริหารหน่วยงานส่วนภูมิภาคของกระทรวงสาธารณสุข ได้เดินทางไปยังสถานที่จริง ณ พระนารายณ์ราชนิเวศน์ ตำบลท่าหิน อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี เพื่อเข้าสักการะสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ณ พระที่นั่งดุสิตสวรรค์ธัญมหาปราสาท เข้าชมในพระที่นั่งจันทรพิสาร ซึ่งเป็นอาคารจัดแสดงพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ พระนารายณ์ราชนิเวศน์ และเข้าชมฐานการแพทย์ชาติพันธุ์ไทยพวนและชาติพันธุ์ไทยมอญ หลังจากนั้นร่วมกันรับประทานอาหาร บริเวณหน้าพระที่นั่งดุสิตสวรรค์ธัญมหาปราสาท พร้อมรับชมการแสดงดนตรี วง ที อาร์ ยู Symphonic Band ซึ่งได้สร้างความประทับใจเป็นอย่างมาก หลังจากนั้นคณะได้มีการแยกสายคณะทัวร์ เป็นการทัวร์รอบเมืองลพบุรีตามที่ชื่นชอบ โดยจัดเป็นสาย สายวัง สายวัด และสายหมู่ เพื่อเก็บภาพความประทับใจในการมาเยือนเมืองลพบุรีครับ
ติดสวรรค์ธัญญามหาปราสาท ในโซเชียลนะครับ
ส่วนภาคค่ำได้จัดให้มีงานเลี้ยงสังสรรค์สปสัญจรครั้งที่สอง LOVEBURI รักหนักแน่น Love is all around ณที่นี่ลพบุรี ตำบลโพเก้าต้น อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรีครับ ซึ่งได้รับเกียรติจากนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขมาเป็นประธานในพิธี โดยมีนายอัมพลอังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ว่าที่ร้อยตรีทรงพลแป้นแก้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี นายสิทธิชัยหล่อประสงค์สุข สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลพบุรีพรรคเพื่อไทยเขตหนึ่ง นายวรวงศ์วรปัญญา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลพบุรีพรรคเพื่อไทยเขตห้า นางสาวสุดารัตน์พิทักษ์พรพันลบ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทย จังหวัดอุบลราชธานีนายแพทย์อดิศรวัฒนศักดิ์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดลพบุรี
นะครับดังนั้นการแสดงในวันนี้ก็เป็นการเพิ่ม
แพทย์หญิงนุชรินทร์อักษรดี ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราช ให้การต้อนรับ ภายในงานนะครับ ได้มีนายแพทย์โอภาส การกวินพงศ์ ปลัดกระทรวงสาธารณสุข พร้อมด้วยผู้บริหารระดับสูง และหน่วยงานระดับกองในส่วนกลาง และผู้บริหารหน่วยงานของส่วนภูมิภาคของกระทรวงสาธารณสุข ร่วมงานกันอย่างคับคั่งทีเดียวครับ
นะคะสำหรับชุดนารายณ์นฤมิตนะคะ และที่สำคัญนะคะ ทีมผู้จัดได้
มามาเถิดมารักกับฉัน ฉันจะเก็บเธอไว้กับใจ พร้อมจะอยู่กับเธอเสมอไปเหนื่อยเพียงใดนานเพียงใดจะทำเพื่อเธอ ขอเธออยู่เป็นคู่กับฉัน ฉันจะอยู่เป็นคู่กับเธอ รักและห่วงแต่เธอเสมอ อยากให้เธอเธอคนเดียวเป็นหนึ่งในใจ ซึ้งจริงๆเวลาที่ได้มาเจอ ซึ้งจริงๆเวลาเธอยิ้มมาให้ ทุกเวลาดวงตาไม่ยอมไม่พร้อมมองใคร มองเพียงแต่เธอเท่านั้น อยากจะขอขอแค่ฉันนั้นมีแต่เธอ อยากจะรักอยากจะรักเธอนานเท่านาน อยากจะขอขอแค่รักและความผูกพัน อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันเรื่อยไป ขอเธออยู่เป็นคู่กับฉัน ฉันจะอยู่เป็นคู่กับเธอ รักและห่วงแต่เธอเสมอ อยากให้เธอเธอคนเดียวเป็นหนึ่งในใจ ซึ้งจริงๆเวลาที่ได้มาเจอ ซึ้งจริงๆเวลาเธอยิ้มมาให้ ทุกเวลาดวงตาไม่ยอมไม่พร้อมมองใคร มองเพียงแต่เธอเท่านั้น อยากจะขอขอแค่ฉันนั้นมีแต่เธอ อยากจะรักอยากจะรักเธอนานเท่านาน อยากจะขอขอแค่รักและความผูกพัน อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันเรื่อยไป อยากจะขอขอแค่ฉันนั้นมีแต่เธอ อยากจะรักอยากจะรักเธอนานเท่านาน อยากจะขอขอแค่รักและความผูกพัน อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันเรื่อยไป อยากจะขอขอแค่ฉันมีแต่เธอ อยากจะรักอยากจะรักเธอนานเท่านาน อยากจะขอขอแค่รักและความผูกพัน อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันเรื่อยไป อยากจะขอขอแค่รักและความผูกพัน
ซึ่งเห็นได้ชัดจากเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์ในอดีตที่เกิดวิกฤตการณ์ทางด้านสาธารณสุขขึ้น พวกเราทุกคนพร้อมใจกันต่อสู้ฟันฝ่าจนสามารถผ่านวิกฤตเหล่านั้นมาได้ ที่สำคัญเรายังคงมุ่งมั่นที่จะพัฒนาระบบสาธารณสุขให้มีความเจริญก้าวหน้าทันสมัยต่อไปอย่างไม่หยุดยั้งเพื่อให้ประชาชนทุกคนที่อาศัยอยู่แผ่นดินสยามแห่งนี้มีสุขภาพดี เพราะเราเชื่อว่า หัวใจที่เต้นเพื่อคนอื่นคือหัวใจที่มีความสุข และเพื่อเป็นการขอบคุณดวงใจทุกๆดวงที่ทำงานกันมาอย่างหนักตลอดหลายปีที่ผ่านมา ขอเรียนเชิญทุกท่านส่งพลังใจให้กัน ด้วยเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอขอบคุณทีมรักหนักแน่นจากโรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราชมากเลยนะคะ
มีความรู้สึกนะครับยินดี อย่างยิ่ง ยินดีจนตื้นตันใจมากนะครับมาพร้อมกับท่านสส LOVEBURI ที่อยู่ในพื้นที่แห่งนี้สองท่านนะครับท่านสสหน่องสิทธิชัยประสงค์สุข นามสกุลท่านบ่งชัดนะครับประสงค์สุข ทุกหัวใจที่เต้นเพื่อคนอื่นคือหัวใจแห่งความสุข เขียนได้ดีมากนะครับขอบพระคุณจริงๆคำนี้อ่านแล้วก็ทำให้รู้สึกเออเราเองเนี่ยยังมีความสุขมีความหวัง น้องณัฐธิรานะครับน้องนัทของเรา ลูกสาวท่านรัฐมนตรีวิทยาบุญศิรินะครับใกล้ๆนี่ที่อยุธยา ท่านที่ปรึกษานรงค์นะครับท่านดรนุชนะครับท่านรองปลัดนะครับ มีสสวรวงศ์วรวงศ์วรปัญญา อยู่ในเขตพื้นที่ที่สี่นะครับเขตห้าเขตห้า พื้นที่นี้เป็นเขตของท่านสสหน่องสิทธิชัยนะครับ เขตเขตเมืองเขตหนึ่งเขตเมืองเขตหนึ่ง ก็ได้ความขอบคุณยิ่งสำหรับเจ้าภาพนะครับนคร จตุบุรีศรีปทุมทอง นะครับท่านผู้ว่าบอกโอ้โหแค่พูดคำนี้มาแปดจังหวัดครบเลย นะครับนครนายก จตุบุรีก็สี่จังหวัดที่มีคำว่าบุรีนะครับนนทบุรี LOVEBURI สระบุรีและสิงห์บุรี นะครับศรีก็อยุธยาพระนครศรีอยุธยานะครับของน้องนัท ปทุมธานีและก็อ่างทองครบเลยนะครับขอบพระคุณเจ้าภาพในเขตที่สี่โดยเฉพาะจังหวัดลพบุรีท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนะครับท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลท่านผอ.อิ๋วนะครับเมื่อสักครู่นะครับ นำทีม โรงพยาบาลพระนารายณ์ขึ้นมานะครับบอกว่า คิดถึงอย่างคิดถึง คิดถึงให้หนักรัก รักกันไว้ให้แน่นนะครับคิดให้หนักคิดถึงให้หนักรักให้แน่น เมือง LOVEBURI นะครับ LOVEBURI ขอบพระคุณนะครับที่มีภาพอย่างนี้เกิดขึ้นและผมทราบว่าวันนี้ทุกท่านได้เข้าไปเป็น site visit เข้าไปดูพื้นที่นะครับ ทำเหมือนครม.สัญจรนะครับพวกเราไปดูเรื่องของ การทำงานจริงในเชิงปฏิบัตินะครับโดยเฉพาะมิติสาธารณสุขเราที่มีอะไรดีๆอยู่ ได้ศึกษาเรียนรู้และนำไปปรับใช้ในพื้นที่ของพวกเรากันเองในแต่ละเขตซึ่งมีบริบทที่แตกต่างกันมากนะครับ มีลักษณะของความต่างนะครับ แม้แต่เขตเดียวกันเองก็มีความต่างกันเยอะมาก โดยเฉพาะเขตสองเนี่ยนะครับ เขตสองก็เป็นพื้นที่ที่มี ความต่างของของพื้นที่ค่อนข้างเยอะ นะครับทั้งประเทศก็เยอะนะครับ ของเราเองก็เลยมีแนวทางที่จะ ดูแลสุขภาพพี่น้องประชาชนโดยที่เราจะตัดคำว่า ไม่ตัดเสื้อโหล เราจะวัดตัวให้เหมาะสมเป็นเทเลเมตรนะครับ ให้เหมาะสมกับพื้นที่เหมาะสมกับบริบทมิติวิถีชีวิตและวัฒนธรรมต่างๆนะครับอย่าง LOVEBURI เองนะครับเป็นเมืองที่มีความโดดเด่นเป็นเมืองเก่า เป็นเมือง เป็นราชธานีนะครับเป็นเมืองหลวงแห่งที่สองสมัยสมเด็จพระนารายณ์เป็นแผ่นดินพระนารายณ์ นะครับท่านได้ซ้อนสะท้อนบอกกล่าวเรื่องราวอะไรมากมายนะครับ โดยเฉพาะประเด็นที่เป็น LOVEBURI จุดแข็งจุดเด่นเยอะมากนะครับ เมื่อสักครู่มีหนุมานเอาพวงมาลัยมาให้ผมแต่ก่อนหน้านั้นนะครับ ท่านทราบไหมครับ ความเป็นเมือง LOVEBURI ท่านสสวรวงศ์วรปัญญา เห็นปัญหาเรื่องลิงนะครับ ลิงซึ่งเป็นลิงลิงป่า
ลิงเมือง
ลิงเมืองกับลิงป่านะครับ ลิงเมืองเขตหนึ่งของเขตห้าก็จะเป็นลิงป่า ท่านเห็นปัญหาท่านก็เลยไปยื่นยติอภิปรายในสภา ท่านเชื่อไหมครับกลับมาบ้าน คนที่บ้านบอกลิงบุกบ้าน ลิงบุกบ้านอยู่บนหลังคาบ้านมันลื้อหมดเลย มันลื้อหมดพอสสวรวงมามันก็โผล่หน้ามาแลบลิ้นใส่ มันคงจำได้ในใน มันคงจำได้ตอนที่อภิปรายดูในทีวี ผมไม่เชื่อนะครับว่ามันจะคิดถึงขนาดนั้นแต่ว่าแต่พฤติกรรมมันลื้อบ้านหมด ลื้อบ้านสสวรวงศ์ เพราะฉะนั้น หลายเรื่องหลายราวที่นี่นะครับมีที่มาที่ไปแต่ล้วนเป็นสิ่งที่มีความสอดคล้องมีความเหมาะสมในบริบทของของความเป็น LOVEBURI ผมนั่งใกล้กับผู้ว่า เพียงไม่ถึงสิบนาทีครับผมเห็นแผนที่ท่านทำร่วมกับท่านสส นองสิทธิชัยท่านทราบไหมครับว่าเมืองลพบุรีเนี่ย มีคนอยู่ สองแสน คน สิ่งที่ท่านเป็นห่วงที่สุดคือลำน้ำหล่อเลี้ยงที่เลี้ยงพี่น้องชาวเขตเมืองนี้ สองแสน คนอาศัยคลองชัยนาทป่าสักเท่านั้นเอง ซึ่งบางปีแห้งเลย บางปีแห้งนะครับขาดน้ำสี่วันพี่น้องเดือดร้อนมากท่านบอกเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มาก ผมก็แอบคิดอยู่ในใจว่าท่านผู้ว่าจะมีแผนแก้ปัญหายังไง บอกว่าท่านสสสิทธิชัยกับท่านผู้ว่าทีมจังหวัดได้ประสานอย่างน้อยมีแก้มลิง นะครับเก็บน้ำไว้สักแปดแสน คิวหรือลูกบาศก์เมตรเนี่ยจะสามารถ ช่วยพี่น้องที่มีภาวะวิกฤตน้ำได้ถึงสองสัปดาห์ ช่วยปรบมือให้กับท่านผู้ว่าเลยครับท่านสสด้วยครับ คือวิธีคิดอย่างนี้เนี่ยมันคือดูพื้นที่เป็นหลักเพราะฉะนั้นในสิ่งที่พวกเราได้ไปศึกษาเรียนรู้ในบริบทของด้านการบริการสุขภาพนะครับที่ลพบุรีมีจุดเด่นจุดแข็งก็เอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์เพราะว่าสปสัญจรของเราผมต้องขอบคุณท่านปลัดนะครับที่ทำโครงการนี้ ครั้งแรกเจอกันที่ภาคเหนือครั้งนี้มาภาคกลาง ก็จะเวียนไปทุกทุกภาคนะครับทุกภาค สามเดือนครั้งนะครับปีหนึ่งได้สี่ครั้งนะครับปีหนึ่งได้สี่ครั้ง ก็จะเป็นวิธีการในการที่จะทำงานบริหารงาน รูปแบบหนึ่งนะครับที่เชื่อว่าทรงประสิทธิภาพและมีพลังมาก ขอบพระคุณครับสำหรับสปสัญจรวันนี้นอกจากพวกเราจะได้เรียนรู้วิธีการปฏิบัติในพื้นที่สัมผัสลึกกับพี่น้องประชาชนแล้วเนี่ยเรายังได้ร่วมเล่นกีฬา นะครับเล่นกีฬาร่วมกันสี่ทีม ทีมที่สี่อย่าไปเสียใจนะครับ ท่านคือผู้ให้ ผู้ให้มีความสุขที่สุดนะครับ ผู้ให้คือผู้ที่มีความสุขที่สุด ทีมชนะเลิศ ก็ถือว่าท่านมีความสามารถ แต่ไม่ได้ว่าไม่ไม่ได้หมายความว่าท่านจะมีความสามารถกับคนอื่นเขานะครับบางจังหวะบางโอกาสเท่านั้นที่เป็นโอกาสของเรา ผมก็ไม่เชื่อว่าผมจะยิงประตูได้นะครับ เพลินท่านสสวรวงศ์ยกขึ้นมาแล้วมันโดนเท้าพอดี จังหวะที่มันหักเข้าพอดี ก็เป็นภาพหนึ่งครับสิงห์ สิงห์เหนือเสือ เสือใต้อินทรีอีสาน กระทิงภาคกลาง เราจะได้ช่วยกันสร้างมิติสุภาพให้กับพวกเรานะครับพวกเรา รักคนอื่นเราทำงานเพื่อคนอื่นนะครับท่านสส การ นะครับสุดารัตน์ สุดารัตน์ พิทักษ์พรพลบ พออ่าน ลูกสาวของชีวิตกุยพิทักษ์พรพลบนะครับ ก็เหมือนเสมือนเป็นลูกสาวผมเพราะว่าพ่อ พ่อเขากับผมสนิทกันมากแล้วเป็นสสนะครับผมอาจจะเข้าหลังพ่อเขานิดหนึ่งนะครับท่านสสกุยเป็นสสสายสมัยมาก อ่านในสิ่งที่พวกเราเขียนไว้ หัวใจที่เต้น เพื่อคนอื่น คือหัวใจแห่งความสุขเขาอ่านเฉพาะมาด้านแรกครับเหมือนหัวใจลูกเลยเต้นเพื่อคนอื่นอยู่ตลอดเวลา ไม่เคยคิดถึงตัวเองเลยครับคิดถึงแต่พี่น้องประชาชน ก็ขอบพระคุณครับในทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นวันนี้ขอให้งานวันนี้นะครับสำเร็จรุ่ร่วงพรุ่งนี้เราจะมีการประชุมเชิงวิทยาการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันก็ขอให้งานสำเร็จผลนะครับในนามของกระทรวงในนามของผู้บริหารฝ่ายการเมืองต้องขอบพระคุณทุกท่านทุกคนโดยเฉพาะท่านปลัดนะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงครับขอให้งานนี้สำเร็จรุ่ร่วงขอเปิดณบัดนี้ครับ
เราสองคน ดิ้นรนสู้ทนเพื่อความฝัน มีคำสัญญา ว่าเราไม่ทอดทิ้งกัน คืนและวันจะโหดร้าย ไม่อาจทำให้ใจ ของเรานั้นเปลี่ยนผัน สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงคืนจะมี จะมีเราและนายเสมอ จากวันนี้ จะมีเรา เราและนาย จดจำไว้ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเราจะมีนาย ร่วมทางไม่มีไว้วัน เพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป
จำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเรา จะมีนาย ร่วมทางไม่มีไว้วัน เพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป จากวันนี้ จะมีเรา เราและนาย จำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเรา จะมีนาย ร่วมทางไม่มีไว้วัน เพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป เพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป ขอบคุณมากครับ